สำหรับชาวราศีตุลนะครับอ้าวทำบุญรวยกันเดือนกันยานี้นะทำอะไรดีแหมจุดไฟสักขนาดนี้เนี่ยก็ต้องทำบุญนะในเรื่องของค่าไฟนะครับจะเป็นโรงเจเป็นวัดนะเป็นสถานปฏิบัติธรรมได้หมดนะครับนะถือว่าดีบางคนเนี่ยก็ถวายหลอดไฟนะบางคนก็ถวายเทียนพรรษานะครับอ่ะถือได้ว่าดีนะให้ความสว่างกับโลกใบนี้ให้ความสว่างแก่นะพระธรรมนะครับอ่ะถัดมานะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยเจอตู้บริจาคที่ไหนเนี่ยนะก็หยอดเหรียญ5เหรียญ10นะ เอาเท่าที่คุณไหว ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเยอะน้อยขนาดไหน เอาที่เรามีจิตมีใจที่เราอยากทำจริงๆเนี่ยนะครับนะแค่นี้เราก็ได้บุญได้กุศลแล้วนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะทำบุญกับพระศาสนานะครับนะเอาศาสนาคุณเองเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นคนคริสต์บางคนเป็นคนพุทธเป็นคนอิสลามนะครับมาดูคลิปเราไม่เป็นไรนะคุณเป็นชาวราศีตุลเนี่ยนะจะเป็นศาสนาไหนนิกายไหนสุดแล้วแต่เขาบอกว่าทำกับศาสนาของคุณแล้วก็ตั้งจิตดีๆนะครับว่าแหมขอให้เราเนี่ยนะ ได้ประสบความสำเร็จให้ร่ำรวยนู่นนี่นั่นนะก็ตั้งจิตดีๆแล้วก็อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลนะครับทุกคนนะครับ